56
อะไรนะ ฮิวกิขี้เหรอ
ขี้เป็นเรื่องธรรมชาติไป
มีไหน
คิมิโนโตะคิ คิมิโนโตะ
นี่ไงกุ๊กกิ๊ก
ไม่เข้าห้องนี้เหรอลูก คิมิโนโตะ
สวัสดีครับผม เอเวอรี่บอดี้ พี่กิ๊กไปไหนอ่ะ จุด เรียง สวัสดีครับทุกคนนะครับ Morning ตอน 9:30 ทานข้าวกันหรือยังครับ เมื่อไหร่สามีชั่วคืนจะ on คะ on ค่ะ เมื่อไหร่สามีชั่วคืนจะ on ค่ะ ก็เขาค่ะไง ค่ะ ใกล้แล้วครับใช่ไหมไม่รู้ไม่ชัวร์เลยเหมือนกันครับ แต่ว่าใกล้ปิดกล้องแล้ว อารมณ์ดีแต่เช้าแท้ สวัสดีไอ้ลูกชาย สวัสดีครับ คุณอาหนูนะครับ กระบะซังสวัสดีจ้า ร้านเมคอัพสวัสดีครับ คิดถึงมากๆนะนี่ ปลายปีนี้ได้ดูแน่ค่ะ ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะ พี่อยู่กองอะไรกองสามีชั่วคืนครับ คุณรู้ไหมใน TikTok คุณฮอตมากเต็มฟีด เหรอครับ ผมไม่ได้ดู TikTok เลย เพราะว่าผมดูแต่สาวๆใน TikTok อะครับมันเลยผู้ชายมันเลยไม่ขึ้นฟีด <laughs> ผมชอบดูสาวๆเต้น TikTok สวัสดีครับ กินข้าวแล้วครับตอนเช้า สามีชั่วคืนใกล้ปิดกล้องหรือยัง เหลืออีกไม่ถึง8 คิวครับ Miss you อยากเป็นเมีย โอ้พี่น้ำ ออกสื่อได้ไงเนี่ย คิมิโนโตะ
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ขยันไลฟ์จริง
พี่น้ำ
ขยันไลฟ์จริงๆ
พี่ น้ำได้ไป กฐินพระอาจารย์ไหมคะ
พี่ยุโรป
หรอแล้วพี่น้ำไปยัง ไงพี่น้ำไปจากกรุงเทพเหรอ
I love you baby I am darling Good morning พี่
อ๋อ
เพราะช่องปล่อยทีเซอร์กองทัพละครใหม่มาแล้ว ถ่ายใกล้จบยังใกล้แล้วครับ
อ๋อกับพี่ออยไหนพี่ออยพี่ศักดิ์เหรอคะ
ใช้ยาสีฟันอะไรสระผมครับ ผมใช้แชมพูนะ
อ้าวแล้วพี่น้ำบอกว่าไปกับพี่ออยไหน
คิดถึงคุณสามีไง
อ๋อ
ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ พี่น้ำ
เหรอ
จะรอดูนะ
ไม่เอ็มจะถามว่าไป
สวัสดีครับ เฮ้ย มีคนเข้าห้องน้ำอยู่
มาต้องตามไปเพราะว่าเพราะพี่ยุ้ยเขาจะไปตั้งแต่วันที่4แต่เอียมาถ่ายละคร
นี่หนูใส่ถูกเป้าไม่รู้อ่ะ
สี่ พี่ยุ้ยบอกไปตั้งแต่4ใช่ แล้วก็กลับ 8 โมงเลย
ไลฟ์เก่ง ร้องเพลงให้ฟัง
โทรแต่มาถึงบ้าน
คิมิโนโตะชมกัสกัมลับมากิโต
เอีย8 โมง พี่ยุ้ยขับรถไปค่ะ อ๋อแสดงว่าพี่น้ำไปกับตรงนั้น แล้วแสดงว่าที่จะไปเจอพระอาจารย์อะเนี้ยคือไฟอะแค่จากดอนเมืองอะมันมีแบบไปถึงแบบ11
ไม่ใส่
โมงอะไรประมาณนี้เลย
เออ ยูยศมีคนแอบตอเจ้านะ
อ๋ออารมณ์แบบนี้เพราะว่าน้องรู้ว่าจะไปวัดพระอาจารย์กี่โมง
เอาเฝ้าหน้าห้องน้ำเหรอ นะครับอยู่บนเตียงครับ
ประมาณนั้นแหละ
วันนี้ถ่ายที่โรงแรม
อืม
พี่ยูสามีชั่ว พี่ต้องชั่วแน่เลย
ได้แล้วพี่คิมจะได้มาไหมคะ วันที่7
เรื่องนี้
ก็อยู่ถึงวันที่8นะคะแล้วก็นั่งเครื่องกลับ ได้
เฮ้ยมีคนอยู่ในห้องน้ำ
พี่แพลวอยู่
แล้วนั่ง
ของใครของใคร
เดี๋ยวผมปิดตา
ไม่ได้ถาม
รูที่มันเปิดอยู่นะลูกเอาให้สนิทหน่อยแหม
ไปคนเดียวเลยเพราะทุกคนอะไปขับรถไปกับพี่ยุ้ยหมด
สุดยอดจริงๆนะเราเนี่ย
พิงพลอยอยู่ไหมคะ
ได้
พิงพลอยอยู่ไหน
แล้วเขานอนกับใครเนี่ยพี่หน่อยแน่เลยลองถามเขา
พี่พลอยต้มผมอยู่ค่ะ
พิงพลอยทำผมอยู่ครับ
ดู ได้พี่น้ำไปกับน้องออยด้วยไง
ถ้าได้ร่วมงานกับพี่เมเมจะร่วมไหมครับ ร่วมครับ สวัสดี Perry in Wonderland นะฮะ
อุ้ยเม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 น่ารัก
พี่ ยูโรไม่ต้องสนใจเวลาคนบอกว่าเอาไลฟ์อีกแล้วเหรอ
ได้
ก็เพราะอะไร คิดถึงมากนะกอดหอม10 ทีพี่น้ำครับผม อยากให้พี่ชูเป็นสามีชั่วคืนของหนู
หรอโอเคได้
ห <laughs> มายความว่าไงเนี่ย
ทำงานเดี๋ยวยังเราดูเรื่องตั๋วค่ะพี่น้ำค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มันใช่หน้าที่ไหม
ดูแลทุกคนทุกระดับประทับใจ
เป็นโปรดิวเซอร์ไม่ได้เป็นสไตลิสต์
เชื่อแม่มึง
พี่
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ไหนกิ๊ก งานโป๊ะนี่ปอถนัดมาก งานโป๊ะอีห่า
ตอนนั้นก็ใส่เสื้อแล้วพี่ที่เรา
ไม่ทำอะไร
สีแดงสีแดง
งานโป๊ะ
ยูยศเคยเป็นดาวไลฟ์สดไปแล้ว
เสื้อสีแดงจำได้ไหมที่โรงพยาบาล
ใส่ผิดด้าน
ใส่ผิดอีกแล้วกูงานโป๊ะ
สายใช่ไหม
ใช่ โป๊ะใช่ไหมคะ
จริง
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงค่ะได้
อยากให้พี่ยูโรร่วมกับพระพราย
ฮัลโหลพี่เบน
ไหนสิคะลูกสาว
อยาก เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะ
กระเทย เม็ดเบนดิ
โฟกัส โฟกัสครับ
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องทำเหมือนไม่รู้จักกันไม่เข้าใจหรือไง
กูลงมา
อยากเป็นนางเอกของพี่ยู อยากให้พี่ยูเล่นละครกับพี่เมเม โซคิว
โอ้ยลูกถกแบบนี้ไม่ได้นะลูก
ยูโรมันเห็น
ช่อง 7เห็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เอาแมสก่อน
อืม
ค่ะพี่ไป
อืม
เสร็จแล้วค่ะไป
ไปแมสข้างบนมีแมสไหม
เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะ HQMEEDQH ชื่ออะไรอ่านไม่ออกอะ เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะ <laughs> บอกรักน้องกุ้งหน่อย รักน้องกุ้งนะครับ ยูโรอยากแสดงกับนางเอกคนไหนห้ามตอบใครก็ได้ พี่เอี่ยมครับ พี่เอี่ยม <laughs> ได้ไหม
ดีมาก
เออ
ดีมากดีมาก
พี่สายเอี่ยมนะครับ
พี่เอี้ยมพี่เอี้ยมเฉยๆไม่มีสายเพราะว่าพี่เอี้ยมมาตรงเวลา
อ๋อไม่มีสายใช่ไหม โอ้เชด คิดได้ไงอ่ะ
นะ
คิดได้ไงอ่ะไวมาก พี่เอี่ยมครับผม
ดีมากยูโร
I hope to see you soon Euro baby I love you
โอ้โห
Thank you ไปมาคนสวย
ให้มันแต่งหน้าก่อนเถอะให้โอกาสแพรวได้แต่งหน้าก่อน
เอาเหรอ ตัว
ต่อไป
ตัว Q ใน IG เปล่า แปลว่า A นะครับ ฮามี ดะ หรอ พี่โรถ่ายละครกี่วันครับ วันนี้ถ่าย <coughs> อาทิตย์นี้ถ่าย4วันเลยครับสามีชั่วคืน พี่ยูโรชื่อว่าอะไรหรอคะ Good morning you are so cute ยูโรพี่ยูโร พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไม่ค่อยได้พักเลย <laughs> เวลาพักมีเวลาว่างก็มาไลฟ์สดจะพักตอนไหนล่ะครับผม
พี่เอ็มซีนต่อไปมั้ง ฮะ
อยากรู้สามีชั่วคืนแล้วค่ะ
พี่เอ็มซีนต่อไปเปล่า
เสียงพี่โอปอดังมาก กระปุกคุณกระปุก คุณไม่มา พี่บอมมาไหมคะมาครับพี่บอมมาครับ ขอดูพี่พิงพลอยหน่อยค่ะ สู้ๆนะ พี่พิงพลอย ผมแสดงกับพี่เนยมา2เรื่องแล้วนะ พี่เนยประภาดานะครับ คุณเนยคุณเนย เอ็นดูคนไม่ได้พัก ถึง500ไปทำงานแล้วนะ ทำงานเหนื่อยหน่อยก็สู้ๆนะ พี่ยู I love you พี่ยูเลอ from เมียนมา yeah มิงกะลาบา กะละมังตุสสังพี่แพรมาไหมคะมาครับ ส่งกำลังใจ ให้ในทำงานจ้า พี่ยูหนูขอกำลังใจหน่อยหนูไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้แล้วสู้ๆครับไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับจะได้ไม่อาการหนักนะครับ วิถีนักไลฟ์อะนะพักก็ต้องไลฟ์ พี่ฉีดวัคซีนยังฉีดแล้วครับ แขนซ้ายผมฉีดซิโนแวค แขนขวาผมฉีดแอสตราเซเนกา ขาขวาผมฉีดโมเดอร์นา ขาซ้ายฉีดไฟเซอร์ ไม่หาเล่นคนเดียว Don't end yet ไม่จบยัง Hello มิงกะลาบามิงมันมาแฟน พี่เชียร์แมนยูเหรอครับผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
อืม อืม ดีมาก
<laughs> ถ้าแมนยูชนะก็เชียร์แมนยู <laughs> เอาให้ครบค่ะ ปลาเจ้ามาผสมหลายโตได้อ้าย English Peach Hey what's up what's up What do you eat better summer พูดอะไร อยากให้พี่ยูโรกับพี่แซมมี่แสดงด้วยกันครับ เขาไม่อยู่ช่อง7แล้วนะ พรุ่งนี้กินข้าวยังคะ ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ครับ ยังไม่ได้กินครับ เมื่อคืนหงชนะอีกแล้วค่ะ บัว พี่ยูโรชื่ออะไรคะ ซียูครับลงเมื่อไหร่คะ
พี่ยูโรชื่ออะไรคะ
พรุ่งนี้เป็นไหนมาคะรอดูสามีชั่วคืนออนวันไหน ยังไม่ทราบเลยครับ ใกล้ได้ดูหรือยัง คือทางช่องยังไม่ประกาศยังไม่ทราบเลยครับ ยูยศร้องเพลงเพราะมากครับ บอกฝันดีหน่อยค่ะ ฝันดีนะครับณัฐวิภา นอน 9:40 เลยเหรอ Hi how are you ยูโรวันนี้มากับแม่ไหม แม่ไหนอะ พี่ยูโรพูดใต้ให้ฟังคำนึง ผมพูดไม่เป็นอะภาษาใต้ นี่นี่นี่ No teach me พี่ยูโร from Philippines No teach แปลว่าอะไร No teach not ice not ice me no teach me อะไรปะ Hope you will visit to Myanmar one day ฝรั่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Vamos trabajar o português เนอลินโด ภาษาโปรตุเกสอ่ะ Hi from Philippines love you อ้ายเว้าอีสานให้ฟังแหน่คำหนึ่ง เออ อันนี้พอได้อยู่ พี่ยูโรเคยพูดใต้แล้วหนูเคยได้ยิน ไม่เคย ผมพูดไม่เป็น พี่ยูโรจบปริญญาตรีที่ไหน ผมราชภัฏอุดรธานีครับ คิดอยากเรียนต่อไหม ยังครับยังครับยังไม่คิดจะเรียนต่อ อ้าว รอก่อนกำลังไปหา นิวหนวดมาเหรอ ฮะ พี่เอ็มนี่คุณนิวหนวดมาเหรอ
ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
พี่ยูโรอยากแสดงละครกับพี่อัมพัชราภาไหมคะ โหน่าจะ ยากครับ <laughs> ยูโร Hi from Latin America Yes I am from Thailand ทำเส้นทางบันเทิงให้หน่อย 4,000 เทป จัดให้เลย 5,000 เทป เป็นคนอำเภอไหนคะเป็นคนอำเภอ เมืองครับ นะ เย่พี่นิวไปสามีชั่วคืนแล้ว ยังไงเล่า
อะไรก่อน อยู่หน้าโรงแรมแล้ว
มาเหรอ
อยู่หน้าโรงแรมแล้ว
เป็นเนี่ย
อยู่ไหนอะชั้นหนึ่งเหรอ
ผมอยู่ชั้นล็อบบี้อ่ะชั้น ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเป็นคนไม่ดีเลยเป็นคนชอบล็อบบี้อะไม่ชอบ ไม่อยากคุยแล้ว
อะไรวะล็อบบี้แปลว่าอะไรอ่ะ ล็อบบี้แปลว่าอะไรอ่ะ
มาถ่ายละ โอ้ย ยูโร
ฮะ
ไม่บอกหรอกเราไปเฉลย
โอเคโอเคอยู่ชั้นล็อบบี้
เดี๋ยวและ เดี๋ยวจอดรถก่อนเดี๋ยวไปหา
โอเค ไว้
โอเคจุ๊บจุ๊บ
ครับกลับมาแล้ว พี่เจี๊ยบมา พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ เดี๋ยวผมกลับไปครับผมขอโทษพี่เจี๊ยบด้วยนะครับเอาคิวพี่เจี๊ยบไป ถ่ายซีรีส์ ตายแล้วพี่สี
เจี๊ยบเหรอ
นะพี่เจี๊ยบโสภิต
เฮ้ยพี่เจี๊ยบคิดถึง
อ่ะ มาสิมาสิมานี่สิ มาสิ พี่เจี๊ยบครับพี่เอี้ยมฝากความคิดถึงนะครับ
คิดถึงสุดๆค่ะ
อืม คุณรักฉันไหม รอจัง บอสชนะกันสวัสดีครับ พี่โรหนู อยู่จังหวัดเดียวกันเลยค่ะโอ้เป็นคนอุดรนะครับ อยู่กลับมา หายไปนานมาก ตายแล้ว พี่โต้ง พลเข้าฉากกับพี่พิงพลอย พี่โต้ง พี่โต้งอะไรอ่ะ ฝากคิดถึงด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
อืม อ้าว สนุกไหม อ้าวเพื่อนมาว่ะ ยังไงยังไง มันไม่ขึ้นมา เอ้ย วันๆไม่ทำอะไรเลยจะไลฟ์อย่างเดียวเลยเหรอวะถามหน่อยดิ
ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยเธอ
ไม่ใช่วัน ก็ค่อยไลฟ์จะไลฟ์ว่างก็จะไลฟ์เป็นบ้าหรือเปล่า ฮะ ชอบไลฟ์อะไรขนาดนั้น
ว่าไป เราก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ทำอะไรเหรอครับวันนี้
ถ้าวันนี้เดี๋ยวมีซูมกับพี่มุกดาครับ
เอ้ยซูมอะไรอ่ะ
อย่ารู้ได้ปะสักเรื่องหนึ่งได้ปะ
ก็อยากรู้อ่ะก็อยากรู้ว่าเพื่อนทำอะไรไง
เป็นของเบอร์ดี้ครับเป็นผู้โชคดี
อ๋อ
ได้สิทธิ์ เขาเรียกว่าอะไรสิทธิ์ แบบ สิทธิพิเศษแบบ Exclusive คุยกับเราสองคน
เฮ้ย เนี่ย ทำไมโชคดีจังอ่ะมีกี่คนอ่ะ
โอ้ก็ โอ้ถ้าให้นับก็ มีเวลาไหมล่ะเดี๋ยว
กูถามว่ามีผู้
สามคนมั้ง
คน
สามคนมั้ง
สามคนโอ้ก็คุยกันยาวๆไปเลย
ไม่รู้ไม่น่าจะเยอะอยู่น่าจะประมาณ70,000กว่าคนน่ะ
ผู้โชคดี70,000กว่าคนมึงต้องมาคุยทีละคนเหรอ
ใช่
เกินไป
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็รวมกันนะจอก็มีอยู่ประมาณ3,000กว่าจอก็คุยกันแบบ70,000คนอะไรเงี้ย
ว่าไม่น่าใช่แล้ว
เนาะ
ไม่น่าใช่แล้ว
ยูโรหน้าฉันสดมากเลยนะรู้ปะ แต่แกว่าฉันหล่อเท่ไหม
แก จะว่าไป แกก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย โมเมนต์ปะเนี่ย
ฮะ ไม่หมดกิ
โมเมนต์เปล่า
โตกิมะกนักกามิกามากิโต
ยูโรบ้านฉันหนาวแล้วนะ
แล้วยังไงต่อ
มันหนาวอ่ะ ไม่มีคนกอดเลยอ่ะ
มานี่มา
เฮ้ยเขาบอกว่าอ่ะมานี่มา
อุ้ย <laughs> พี่อะไรดีครับ
คิดถึงจังเลย
คิดถึงครับพี่เอ็มครับ
ไปล้างหน้าก่อนนะ
ควรที่จะล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำคือจริงๆว่าจะแบบ จะออกกำลังกายก่อนครับพี่เอ็ม
ล้างหน้าก่อน <laughs> ไม่ต้องคิด
ผมสะสม
มานี่มามานี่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 
เออ
มานี่ มาดีอะไร
เฮ้ย
ไม่
กอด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 แล้วก็กอดเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำออกกำลังกายโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคสู้ๆนะครับ
ครับทำงานขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ยูโรนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ไอ้บ้า
แต่ป้า
เต้าบ้าเนาะ ไอ้เต้า ไปดีฝ่าขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไว้มาใหม่คิมิโนโตะเบกาเกนัชกามาลาบาลาคิกิโต